ฝันใหญ่ยังไงไม่ให้เจ็บตัวนะครับ ผมเคยพูดเกี่ยวกับ ความสำเร็จในครอบครัวนะครับ ก็มีคำถามคำถามหนึ่งบอกว่าจะดีเหรอถ้าเรานะครับฝันใหญ่เกินไป แล้วเดี๋ยวถ้าล้มเนี่ยก็จะเจ็บตัวเยอะนะ ผมบอกว่าอันนั้นคือโลกเก่าแหละ ในโลกที่เป็นโลกที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผมบอกได้เลยว่าการลงทุนจะเปิดร้านสักร้านหนึ่งหรือทำงานสักงานหนึ่งเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะ แต่ผมบอกว่าโลกใหม่มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ห้ามเอาความคิดจากโลกเก่ามาใช้ในโลกใหม่เด็ดขาดนะครับ โลกใหม่มันเป็นโลกที่ disruption ด้วยอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งง่ายๆแล้ว ผมเคยมีความฝันว่า เราเนี่ยถูกโกงนะครับ ถูกผู้รับเหมาโกงนะครับ อาจจะลดสเปคเหล็ก ลดสเปคไม้ โกงราคาหรือบางทีทิ้งงานไป ซึ่งผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยนะ ใครเคยถูกผู้รับเหมาโกงก็ฝากไว้หน่อยนะครับ ตอนนั้นผมเคยเปิดรับเหมาก่อสร้างนะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะผมไม่มีเงินเลยนะ เพราะว่าผมเพิ่งเจ๊งจากธุรกิจแรกมาน่าจะติดลบไปประมาณ10 ล้านบาท ผมมีเครื่องปริ้นหนึ่งนะครับ ซื้อมาของ Canon นะครับ 999 บาทบวกกระดาษรีมเล็ก ๆ ตอนนั้นไม่กล้าซื้อเยอะไม่กล้าลงทุนนะครับ ดังนั้นผมเริ่มต้นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างในสมัยนั้นนะ ด้วยเงินแค่ 999 บาทด้วยปรินเตอร์เครื่องเดียว แล้วผมก็ทำการโปรโมทเฉพาะในจังหวัดนครสวรรค์ ตอนนั้นนะผ่านเพจ Facebook อย่างเดียวเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็มีคนนะครับสนใจ เพราะว่าผมบอกว่าผมจะเป็นผู้รับเหมาให้นะครับ โดยการที่หาผู้รับเหมาที่ไว้ใจได้ แล้วผมจะคุมงานให้จนงานเสร็จเลยทำให้ตอนนั้นที่คนชอบมากเลยนะ ลูกค้าชอบมากเลยคือเขาบอกว่าเขาไม่ต้องมานั่งกังวลเลยว่างบเขาจะบานปลายหรือเปล่า อันที่สองคือเขาไม่ต้องมานั่งกังวลเลยว่าเขาจะถูกทิ้งงานทำให้งานกำหนดเสร็จไม่ทันหรือเปล่า ผมก็ใช้แค่ช่องว่างตรงนั้นนะครับ ซึ่งปกติผู้รับเหมาเขาก็ทำกันแบบนี้อยู่แล้ว แต่กลายเป็นว่าผมเนี่ยไป หาทีมงานมานะครับสำหรับก่อสร้างนะครับ ตั้งแต่ต่อเติมเล็ก ๆ ไปจนถึงสร้างโรงงานใหญ่ๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บผมก็เฟดออกจากธุรกิจ แล้วก็ให้ระบบเนี่ยมันรันด้วยทีมงานเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสังเกตไหมครับว่าผมเริ่มจากแค่ 999 บาท กับการตลาดแค่ Facebook ซึ่งฟรีด้วย ผมไม่บอกว่าจริงๆ การที่เราฝันใหญ่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องลงทุนเยอะ การที่เราฝันใหญ่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเสียหายเยอะ ถ้าเราผิดพลาดผมบอกว่าเนี่ยคือโลกใหม่นะครับ โลกเก่าไอ้แบบฝันใหญ่แล้วก็ลงทุนเยอะๆ อันนั้นเขาเรียกว่าลงทุนแบบไม่มีความรู้ครับ คนที่ลงทุนแบบมีความรู้เขาจะใช้ leverage ก็คือใช้อะไรก็ตามที่ช่วยให้เขาเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายให้ลดลงเป็นเครื่องทุ่นแรงนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมฝากไว้สำหรับใครก็ตามที่ยังคิดว่าไม่กล้าฝันใหญ่กลัวจะเจ็บตัว ผมบอกว่าไม่ใช่แล้วครับ นี่คือโลกใหม่แล้วนะครับ ให้ปรับทัศนคติใหม่แล้วผมจะบอกเลยว่าคุณจะเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าใครฟังผมนะ คุณจะเป็นผู้ชายหรือหัวหน้าครอบครัวที่สามารถฝันใหญ่เท่าที่คุณอยากฝันได้เลยอ่ะ แต่คุณจะใช้ทุนแค่เล็กน้อย ถ้าคุณรู้จักใช้เครื่องมือในอินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันนะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่กล้าฝันใหญ่ด้วยเหตุผลอะไรฝากข้อความไว้ครับ ส่วนใครก็ตามฝันใหญ่แล้วได้ผลอะไร ฝากข้อความไว้เช่นกันนะผมอยากอ่านคอมเมนต์ว่าแฟนๆเพจนี้เนี่ยทำอะไรกันบ้างครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ